คุยขโมงข่าวเช้า
กลับมาคุณพรพัฒน์นะฮะช่วงนี้สำคัญมากนะครับ วันดีๆอย่างนี้ต้องเอาเรื่องดีๆนะครับมานำสู่ท่านผู้ชมด้วยเจ้าของสวนอินทผลัมวันนี้มานั่งกับเรานะครับคุณพี่ศักดิ์ลำจวนเนี่ยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ๋อครับ
ค่ะ
พี่ศักดิ์นี้อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ครับอำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่
ชัยปราการอย่างที่เห็นภาพอยู่นี้
อืม
ก็คือว่าอินทผลัมสดๆนะครับที่อยู่ซ้ายขวาของพวกกระผมนั้น
ค่ะ
ทลายอันนี้ใหญ่สุดหรือยังครับพี่
ยังครับต้อง อันนี้ประมาณสัก 14-15 โลถ้าใหญ่กว่านี้ประมาณ30กว่าโลใหญ่จริงๆครับ
โอ้โห 30 โล
ค่ะ แล้วตอนนี้ออกมาได้ยังคะไอ้ใหญ่ที่ว่าเนี่ย
คือเขายังไม่สุกอะฮะต้องรออีกสัก10กว่าวันฮะ
อ๋อ อื
เพราะตอนนี้เริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตครับ
ม ค่ะ
ครับ
ทยอยเก็บเกี่ยวประมาณ2 เดือน
อ๋อ
ช่วงนี้จะเป็นครับ
2เดือนครับ
ค่ะค่ะ ทีนี้ก็พี่ศักดิ์เนี่ยก็คือว่าเขาบอกว่าเป็นผู้ผสมพันธุ์อินทผลัมผลสดรายแรกในประเทศไทย อาจจะเป็นรายเดียวอยู่ในตอนนี้ด้วย ช่วยเล่าที่มาที่ไปหน่อยได้ไหมคะว่ายังไงแล้วถึงได้มีอินทผลัมสดออกมาเป็นรายเดียวในประเทศไทยอย่างนี้ค่ะ
คือผมได้เดินทางมาตะวันออกกลางฮะได้นำสายพันธุ์มา6สายพันธุ์ฮะเรามาทดลองผสมในไทย
ครับ
อืม
เพิ่งสำเร็จสายพันธุ์เดียวอยู่ฮะพอดีโชคดีที่สายพันธุ์นี้สามารถทานดิบได้
อ๋อ อย่างที่เห็นภาพนี่นะครับพี่ที่ปลูกที่บ้านพี่แล้วก็ห้อยมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ
สีเหลือง ใช่ครับใช่ใช่ครับ
อืม
ครับต่อเนี่ยจะได้ดูภาพไปด้วยครับ
สามารถทานเหลืองๆได้ฮะ พอดีเขาออกลูกไว ปลูกสัก 2 ปีก็เริ่มติดลูกได้
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ข้อสำคัญนะครับเรื่องของการปลูกปาล์มเนี่ยถือปลูกในประเภทปาล์มนะครับมันก็ตระกูลเดียวกันเนี่ย
อ่า
ใช่ครับ
มันอาจจะเป็นเรื่องใหม่ของสังคมไทยถ้าสมมุติว่าผมเนี่ยมีพื้นที่นะครับหรือท่านอื่นมีพื้นที่อย่างนี้อยากจะปลูกอย่างนี้บ้างนะครับทำยังไงอ่ะพี่ศักดิ์อ่ะ
เขาชอบแดดนะฮะไม่ชอบที่ชื้นแฉะแค่นั้นเองครับ
ครับ
แดดอย่างน้อย
อืม
70 เซนเขาจะออกลูกไวมาก
อืม
บ้านเราดินดีน้ำดี
ครับ
ผลผลิตจะสูงกว่าต่างประเทศ
ค่ะ
อย่างเห็นภาพนี้เตี้ยๆนี่ก็สามารถที่จะออกลูกได้แล้วเหรอครับเนี่ย
ค่ะ
เล็กกว่านี้ก็ออกลูกได้ครับปลูกสามารถที่ปลูกในออกในกระถางได้ฮะ
อืม ค่ะ
ครับ
ทำแบบบอนไซได้
ค่ะ นั่นก็แสดงว่าตอนนี้ก็คือว่าที่ให้ผลผลิตกับพี่ศักดิ์มาสำหรับสวนของพี่เนี่ยนะคะ เป็นเวลากี่ปีแล้วคะ แล้วก็นำไปขายยังไง มีการส่งออกไหมหรือว่าขายเฉพาะในบ้านเราคะ
คือผมทดลองมา14 ปีเพิ่งสำเร็จสัก6 ปี
ค่ะ
ฮะ ตอนนี้กำลังขยาย
ครับ
พื้นที่ที่จะปลูกเพื่อว่าต่างประเทศ ต้องการเยอะแล้วมาดูงานนะฮะ
อื
โอ้โหดูสิดูสิเนี่ยครับ
มอืม อืม แล้วยังไงคะ ก็คือว่าตอนนี้ก็คือขายไปบ้างแล้วใช่ไหมคะ
ครับส่งเข้าตลาดที่พารากอน
อ๋อ
เอ็มโพเรียมเครือเดอะมอลล์กรุ๊ปครับ
อ่า
ครับ
อ๋อ ขายดีไหมคะ
ขายดีครับไม่พอ
ไม่พอขาย
ไม่พอขายเลย
ขาย
ครับ
นะคะ
ตอนนี้พี่ปลูกอยู่ที่อำเภอชัยปราการใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อยู่จะกี่ไร่ฮะ
ตอนนี้มีแค่60 ไร่แค่นั้นเองฮะกำลังขยายพื้นที่ เพราะว่าตลาดต้องการมากครับ
ครับ
อืม
ทั้งในทั้งต่างประเทศ
60 ไร่นี่กี่ต้นครับ
อืม
60 ไร่นี่ประมาณ1,000 กว่าต้นครับ
1,000 กว่าต้นถ้าสมมติว่าพี่ศักดิ์ปลูกแล้ว1,000
พันกว่าต้น อ่า
กว่าต้นนี้เอาละทั้งปีนี้นะเก็บผลผลิตออกมาเนี่ย จะมีรายได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
คือต้นเล็กสัก2 ปีมันก็ผลผลิตก็ประมาณ 20-30 โลเขาจะทวีคูณขึ้นไปเรื่อยๆ
อื
อ๋
นะฮะ
ม
อ
ต้นใหญ่ๆสุดเนี่ย
อืม
ครับ
ที่สามารถทำได้300 กว่าโลต่อต้น
อืม ค่ะ
300 กว่าโล
ปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยนะคะ
ครับ โล
โลนึงเท่าไหร่
นึงเท่าไหร่คุณพรพัฒน์เนี่ยนะเอาคูณเข้าไป
ในตลาดตอนนี้โล590
โอ้โห
590 500
เอางี้ 600กันละกันพูดง่ายๆใช่ไหม
อ่ะ 600 600เนี่ยปีหนึ่งเก็บได้ประมาณสัก10
ครับ
ตันนะคะต่อในสวนนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
คือตอนนี้มันจะแยกเพศเป็นไม้ไปแยกเพศตัวผู้ตัวเมียอยู่คนละต้น
ค่ะ อืม
นะฮะ
อ๋อ
อ๋อนะคะก็คือว่าเอาเป็นว่าก็คือรายได้ดีแหละนะคะแล้วก็ตอนนี้ไม่เพียงพอต่อการจำหน่ายด้วยนะคะต่างประเทศอยากจะมาเอาก็ไม่มีขายให้เขานะคะเพราะฉะนั้นต้องการที่จะขยายนะคะพื้นที่ในการที่จะผลิตไปมากเลยทีเดียวที่ถ้าเกิดว่ามีคนสนใจล่ะคะพี่ศักดิ์คะ
ครับ อืม
สามารถไปดูที่ไร่ได้ฮะ
อืม
ไปเยี่ยมที่ไร่ครับ
ครับ ครับ
อ่า
ที่อำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่
ค่ะ
ครับถ้าพี่น้องประชาชนที่ดูอยู่อยากจะพูดคุยอยากจะแลกเปลี่ยนความรู้ ไม่รู้ว่าจะพอสะดวกในการที่จะให้เบอร์ติดต่ออะไรกันได้ไหมครับ
เออมีเว็บไซต์อยู่
ครับมีเว็บไซต์อยู่ครับ
ค่ะ
อ๋อมีเว็บไซต์นะครับคุณพรพัฒน์นี่นะ
เว็บไซต์ www.intaphalam.com ค่ะง่ายๆเลยนะคะ www.intaphalam.com นะคะเอ๊ะทำไมถึงจะปลูกอินทผลัมนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องชาวไทยมุสลิมตอนนี้อยู่ในช่วงเดือนรอมฎอนด้วยอันนี้เป็นผลไม้ที่สำคัญแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์ของพี่น้องเขาเลยนะคะกินไปแล้วเนี่ยมันมีดียังไงฮะสรรพคุณถ้า
อืม ครับ
คือ
เป็นผลสดอย่างเงี้ย
ผลสดนี่ทานเพื่อล้างสารพิษในร่างกายนะฮะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ มันอร่อยด้วย
อื
ครับสำคัญที่อร่อย
ใช่ลองชิมนี่คุณสุวิทย์อร่อยจริงหรือเปล่าเหลืองๆอย่างนี้เลยนะคะ
มครับ อร่อยเนี่ย ก่อนเข้ารายการนี่ผมชิมไป2 ลูกนะครับเมื่อสักครู่นี่เห็นไหมปกติเสียงไม่ขนาดนี้คิดว่าตัวเองชิมเข้าไปแล้วเสียงหวาน
อ่า ขนาดนั้นเลย
ใช่ครับ
โอ้โห
แก้เจ็บคอแก้กระหายน้ำ
ใช่ใช่ผมรู้ว่ากินแล้วก็ดูดีนะ
เดี๋ยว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 ก่อนที่จะเข้าปากต้องมีวิธีกินด้วยนะคุณเขา
ครับ
ผมไม่ล้างเลยนะไม่
กัดตามแนวยาว
ไม่เป็นไรฮะ
เป็นไรเนาะ อ
ค่ะยังไงคะพี่กัดตามแนวยาวเพราะอะไรคะทำไมต้อง
ื ม
คือ
กัดตามแนวยาว
ตรงนี้อาจจะฝาดนิดนึงต้องรอทิ้งไว้ให้สัก
อ๋อ อืมอ่าฮะอ่าฮะ
2-3 วันนะฮะ
อื
ให้เขาแก่นิดนึง
อ่าฮะ
ม
ตรงนี้จะหวานนะฮะ
อ่าฮะ
สามารถทานได้ฮะ
อ
อืมื ดิฉันก็ลองทานไปแล้วนะคะอร่อยมากออกติดฝาดนิดๆสำหรับคนที่ไม่ชอบหวานมากนี่ดีเลยนะคะผลสด
ม โอ้โห
ครับ ถ้าบำรุงดีๆเขาจะไม่ฝาดเลยครับต้อง
ไม่ใช่
ไม่ฝาดเลย
อื
หวานจัดนะครับ
แม้แต่ผลสดก็หวาน
ม
ครับใช่ครับ
อ่ะแล้วมันต่างกับที่แห้งๆที่เป็นสีน้ำตาลยังไงคะ
คือตัวนี้ทานเพื่อล้างสารพิษในร่างกาย
ค่ะ
อืม
ถ้าตัวแห้งทานเพื่อ เป็นคนที่เป็นโรคเบาหวาน
ครับ
นะเป็นน้ำตาลเชิงเดี่ยวผู้ป่วย
ผู้ป่วยเบาหวานกินน้ำตาลทั่วไปไม่ได้
นะฮะ ครับ
อ๋อแต่ว่าน้ำตาลเชิงเดี่ยวในอินทผลัมเนี่ยท่านทานได้
ครับ
ไม่เป็นอันตราย
ครับ
ครับ
นะคะ
แต่ที่น่าสน
ป้องกันมะเร็งลำไส้เพราะนั้น
โอ
อ๋อต้องเหมาะ
มัน
้ครับ
กับคุณผู้ชายด้วยค่ะ
สารพัดเลยฮะ
นะครับมีคุณสมบัติพิเศษโดยเฉพาะพี่น้องมุสลิมนะครับที่อยู่ใน
ครับใช่ครับ
ค่ะ
ช่วงถืออดนี่นะท่านต้องการมากนะครับมีเท่าไหร่ก็ไม่พอพี่ศักดิ์บอกว่าจะขายต่างประเทศด้วยนะครับแต่ถามจริงๆนี่นะ เรื่องของการลงทุนเมื่อสักครู่นี้ผมเห็นเบี้ยหรือต้นอินทผลัมเล็กๆอยู่นะครับถ้าท่านผู้ชมสนใจนี่นะอยากจะไปซื้อหาเนี่ยครับก็ไปที่สวนของพี่ศักดิ์ได้
ได้ครับได้
อืมค่ะ
ต้นละเท่าไหร่ประมาณครับ
ต้นละ800 บาทครับ
ต้นละโอ้โหต้นกล้าต้นละ800
800 บาทเท่านั้น เป็นการลงต้นนะครับลงทุนนี่นะ
อ่า อ่า
800 บาทแต่ปรากฏว่าอินทผลัมนี้อายุยืนยาวนะครับอายุประมาณสัก80
แต่
90 หรือ100 ปีเพราะฉะนั้นเก็บไปตั้งแต่ชั่วลูกชั่วหลานคุณตายไปแล้วแต่ลูกหลานคุณก็เก็บได้คุณพรพัฒน์เนี่ย
โอ้นะคะ
มีรายได้หมดเลยนี่ครับต่างกันก็คือว่าต่างประเทศนะครับจะเป็นประเภทอินทผลัมสูงๆแต่บ้านเราพี่ศักดิ์นี่สุดยอดคิดมาได้ผสมมาได้เป็นต้นนะครับเตี้ยๆเท่านั้นเองมือสามารถเอื้อมเก็บได้คุณพรพัฒน์เนี่ย
อืม โอ้นะคะและที่สำคัญที่เมื่อสักครู่นี้พี่ศักดิ์บอกว่าอินทผลัมเนี่ยนะคะสำหรับผลสุกเนี่ยให้คนป่วยเบาหวานเนี่ยกินได้ด้วยเพราะว่าเป็นน้ำตาลเชิงเดี่ยวเห็นว่าต่อไปกำลังคิดที่จะพัฒนาไปผสมกับรังนกใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ครับ
อืม
ไปทำน้ำอินทผลัมรังนกในน้ำอินทผลัม
อืม อ่า
ครับ
ให้มหาวิทยาลัยแม่โจ้วิจัยครับ
อ๋อค่ะค่ะค่ะก็นะคะเอาละค่ะก็ถือเป็นผลสำเร็จมากๆเลยทีเดียวนะคะก็ตอนนี้นะคะมีได้รับการสนับสนุนจากทางด้านของ
ครับ นะครับ ครับ
The Mall Group ทุกสาขาสยามพารากอน The Emporium แล้วก็เข้าไปนะคะดูกันได้ที่เว็บไซต์
ครับ
www.intaphalam.com นะคะก็จะเจอนะคะข้อมูลหลากหลายที่เกี่ยวข้องกับอินทผลัมสดค่ะ
ครับ วันนี้ขอบพระคุณมากนะครับพี่ศักดิ์อุตส่าห์มาจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับมาให้ความรู้แล้วก็มาเอาของดีๆมา
ค่ะ อืม อ่า
แลกเปลี่ยนในรายการของเรานะครับขอบพระคุณมากนะครับพี่
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณนะคะอันนี้เอากลับด้วยเปล่าคะ
ครับขอบพระคุณครับ
ไม่กลับครับ
ครับ
โอ้
ให้กราบ
เสร็จเสร็จ
<laughs> ขอบพระคุณนะเอานะครับยังมีเรื่องที่ดีนะครับเผื่อท่านผู้ชมอยู่ในพื้นที่ไหนก็แล้วแต่นะครับที่ท่านสามารถที่ทำอะไรสำเร็จคิดค้นเหมือนพี่ศักดิ์อย่างนี้ซึ่งถือว่าเป็นคนที่เก่งนะครับนักวิจัยมาจากมหาลัยแม่โจ้เชียงใหม่ด้วยนะเอามายกย่องเอามาให้คนทั้งประเทศได้รู้กัน
เสร็จเรา <laughs> ค่ะ ใช่ค่ะเอาละค่ะ ค่ะค่ะช่วงนี้นะคะทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐนะคะก็มีกิจกรรมที่อยากจะเผยแพร่นะคะก็คือร่วมเฉลิมพระ
ครับ